มาสามแล้วนะเพิ่นว่าติ
อืม อืม
อืม
เห็นไหมครับ
ตามไปสละ
เอาซับโอ้ซ้ำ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 ได้พี่เพิ่นเอานี่เนาะเนาะพอดีเนาะเนาะเบิ่งได้อครับพี่น้องเบิ่ง
นี่หน่อยใหญ่ๆเอาเบิดนั่นล่ะ
อืม เอาหมดโอ้สับคือง่ายแท้ครับ โอ้ยเรื่องสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาสับนอคาน้ำกันคาเกษตรแดงน้อยครับมื้อนี้ของสวนพอแปลงแม่ค้าเพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งมากกันเลย เบิ่งนอขางสั่งบ่ได้สับจักมื้อแล้วครับนี่ หึ สองมื้อบ่ สมพ่อมันหลายก็ดอกก็เดียวธรรมดาสับทุกมื้อก็ขึ้นทุกมื้อเด้ครับพี่น้อง เบิ่งดูครับนี่
กินอยู่
แต่ว่าซุ่มนี่มื้ออื่นพอดีแม่นบ่นี่ซ้ำนี่เนาะ
สองมื้อ
สองมื้อพอดีเนาะ ซ้ำซุ่มนี่ครับ อืม ครับ นี่ครับวิธีสับก็ได้นี่ ซุ่มนี่ส่งแปดสิบตังค์มันบ่
แม่น
ส่งแปดสิบตังค์ งามหลายพี่น้อง
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วติ สับแตะเช้าแล้วบ่ใช่ดูครับเบิ่งดูไป สับมันก็สับบ่ยากเนาะเพราะว่ามันหลายมันบ่ครับ
แม่น
เฮาเฮาก็บ่ค่อยได้ <coughs> บ่บ่ค่อยได้ย่างก็บ่เมื่อยนำพร้อม ก่อหนึ่งก่อหนึ่งก็ได้หลายหลายหน่ออยู่ครับ เออ ก่อหนึ่งก่อหนึ่งอย่างต่ำก็สิบหน่อพุ่นล่ะครับ สิบหน่อก็ได้ละเจ็ดแปดบาทละครับสิบก่อก็ได้ละแปดสิบบาท ค่าอยู่นี่มันสี่ร้อยกว่าก่อเด้ครับพี่น้อง สี่ร้อยกว่าก่อ นะครับ เบิ่ง
ล่างสายนี่
มองเก้าพุ่นแล้ว ข้างบนพุ่นบ่
อันนั้นเสียบปุ๋ยเพิ่นบ่
เอาไปโอมแปดสาวไปโอมแปดคุณ
ซับจักนอกับแม่มื้อนี้
รับเจ็ดดอย
เจ็ดร้อยเงิน มันเจ็ดร้อยนอ
เจ็ดดอยนอ
โอ้เจ็ดร้อยนออันนอละแปดสิบตังค์เนาะ
จ้ะ
แปดสิบตังค์ได้ครับพี่น้องกันกันนอค่าเกษตรแดงน้อยถ้าค่าเกษตรแดงใหญ่จังจังนอละบาท เออ อันนี้คือแม่ค้าเพิ่นสิมาเอาเองครับ มาเอาเองเพิ่นสิเอาไปปอกเองก็แล้วแต่เพิ่นดอกเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดจังใดก็ได้เฮามีหน้าที่สับไว้ให้เพิ่น เออ ถ้าซับทุกมื้อนี่ก็สิได้เนาะมันบ่เนาะแม่มันหลายครับพี่น้อง เออเช้าหนึ่งเช้าหนึ่งกันซับทุกมื้อก็อย่างต่ำอยู่นี่มันก็สิบ่ต่ำกว่าพันห้าพัน
สองปอง
สองเออ
ปองมือใหม่ก็สับปองใหม่ไปเรื่อย
อืม อืม ไล่ไปปองใหม่ปองเอ่อไล่ไปเที่ยวใหม่เที่ยวใหม่ไปเรื่อยๆครับมื้อรุ่นมาก็มาเริ่มต้นใหม่ก็เที่ยวใหม่จังซี่แหล้วเนาะแม่เนาะ เออเวียนไปเวียนมาอยู่พอปานนี้เอาอยู่หมดปีย่างชาติครับ มันบ่แม่นว่าสิเป็น สิบมื้อเช้ามื้อจังสิเป็นเด้ครับนอนเกิดทุกมื้อครับก็ยาวไปนำทุกมื้อครับ ท่านแม่ค้าคันค้าเกษตรแดงน้อยบัดแท้ๆยามฝนจังซี่ครับเฮาบำรุงรักษาดีๆเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นมาคักแล้วมันก็แท่งนอแท่งนอขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เออบ่ได้ยาก มีแต่เอากับเอาล่ะครับพี่น้องบัดนี้ เอาจนว่าอยากอายเอาเนาะเงินเนาะ <laughs> พูดแล้วครับขนาดซับสองแถวนึงเด้ครับนี่พอเลยพูดแล้วครับ อืมพูดแล้วครับ พูดแล้วครับ ซับข้างนี้แล้วก็ซับข้างนี้ก็เอามัดวางไว้นี่ครับ ก็พอเลยแหละครับ เจ็ดร้อยนอมันก็ บ่หลายเด้ครับ ก่อหนึ่งก็สิบนออย่างต่ำครับที่เพิ่นซับซับขึ้นมาจังซี่ครับ ได้ เบิ่งในเปลี่ยนครับ งามบ่พี่น้อง โอ้ยนอเราเป็นเมตร ยาวเป็นเมตรครับ ครับอุดมสมบูรณ์บ่ครับพี่น้อง ผักอีเลิศใบชะพูครับ งามเหลี่ยมยบๆอยู่พุ่นล่ะ มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็ได้บ่แพง ครับบัดนี้ก็สิมาล้างแล้วครับบัดนี้ มาล้างแล้วก็สิมัดเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็ เอาไว้แม่ค้าทายแม่ค้าเพิ่นมาเอาเบิ่งวิธีการล้างแล้วครับพี่น้อง งาม มีแต่อันงามๆครับพี่น้องเบิ่งเอารถพุ่นล่ะ พุ่นล่ะครับมีแต่น้องงามงอแล้วเป็นเมตรเมตรกว่าก็มีครับ ครับ อยู่นี่ทั้งหมดเจ็ดร้อยสิ
บ่อันเบิดอยู่บ่ทันไหน
โอ้ บ่ทันได้หมดอยู่ เอาหอบขึ้นมาจังมามัดให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะ คืองามฮะรวยสวยอยู่แท้
ปล่อยกันซับกัน
พุ่นล่ะครับ
ก็จะใช่
บัดนี้เฮาแยกอันใดแม่อันแก่แก่จักหน่อย
นี่
ให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะ
รุ่นนี้
โอ้รุ่นนั้นบ่
บานก็รุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ จูมเป็นจูมบานเป็นบาน
ใส่ๆอันรุ่นมันแก่มันมีจักใบนั่น
นี่
โอ้มีสามใบสี่ใบครับพี่น้องนี่แก่แต่ว่าแก่มันก็บ่ถึงกับว่าสิแก่คัก
มันบ่แก่แต่ว่า
เอ่อหมายความว่ามันมันบ่ซ้ำกันกับซุมนี้
เออเราคัดเป็นจั่งซี้
ครับผม อื ม คัดเป็นจังซี่ออกอันแก่ใส่แก่อันอ่อนใส่อ่อนบ่ครับเนี่ย
แม่น
อ๋อกะราคาซ้ำเก่า
ราคาส่ำเก่าแต่ว่าคัดให้กัน
โอ้ครับ เอ่อคัดคัดซะก่อนคัดให้มันละเอียดซะก่อนอ่อนเอาไว้อ่อน อ่า สวัสดีครับคุณพ่อมาแต่ไส
เขาจะประชุมการยางครับ
โอ้ประชุมการยางบ่ครับ
เดี๋ยวผมไปเทศบาลก่อนไปเซ็นเอกสารนี่
อ๋อครับครับ ไปทางไปทางมันเด้อสอท่อกับไปทางสอท่อครับอันนี้เช่าสวนค้ากับยูพี่ดอก <laughs> เอออัน นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่พอดีมันบ่แม่
แม่น
สองใบครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่นะครับเด้อถ้าค่าสิพอดีเลยกับบ่สังกับว่าอ่อนแห้งบ่ครับบ่แม่นอวยอ่อนอวยรวยเด้อครับ <laughs> อันนี้ครับนี่ครับพอดีสองใบครับให้สองใบซับแล้วครับ ความความยาวนี่ก็ประมาณเมตรครับนี่ บัดนี้เฮาก็จังสิมาปอกเลยครับปอกแต่ว่าแม่ค้าเพิ่นเอาไปปอกเองดอกแต่ว่าสำหรับสวนนี่ก็บ่บ่ได้เฮ็ดให้คักปานนั้นเฮ็ดให้อยู่แต่ว่าราคาก็สิเพิ่มไปอีกเนาะแม่อืม เบิ่งอันแก่เด้อครับบัดนี้อันแก่ก็บ่แม่นว่าสิแก่คักแก่แหน่เด้อครับแก่ก็หมายถึงว่าเอ่อมันสิคนรุ่นคนละรุ่นอันนี้ครับอันนี้สี่ใบครับนี่ ตัวนี้สี่ใบครับพี่น้อง สี่ใบก็หมายถึงว่ามันสิแก่แน่แก่บ่แม่นแก่คักแก่บ่แม่นแก่แก่คาต้มเด้อครับแก่คาอ่อนนี่แหละครับหมายถึงว่ามันอยากเอ่อก็กินได้คือเก่า ครับ อันนี้ส่ง ราคาส่งเด้อครับพี่น้องราคาส่งอยู่หน้าสวนนี่ก็คือแปดสิบตังค์ แปดสิบตังค์สับให้พร้อมแต่ว่าบ่ได้ปอกให้เด้อครับแปดสิบตังค์นั่น จังสิล้างบ่ครับแม่
แม่น
เอ่อล้างแล้วเป็นมัด มัดให้เพิ่นบ่ มัดมัดละมัดมัดละจักกันนอบัดนี้
มาตลอด
โอ้มัดละร้อยนอโอ้ มัดละร้อยนอพี่ละครับพี่น้องงามบ่ โอ้ย สับสองแถวเท่านั้นเด้ครับพี่น้อง สับสองแถวเท่านั้นเด้
สองปอง
สองปองเพิ่นเอิ้นว่าสองปอง สองปองปองซ้ายปองขวาบ่ครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาก็สับออกมาก็สิเป็นสี่แถวเนาะอืมสองปอง สี่แถวนี่ก็สิ ก็บ่หลายก่อเด้ครับพี่น้องค่าอยู่นี่มันสี่ร้อยกว่าก่อเด้ครับค่าเศษอย่างน้อยนี่ครับอยู่นี่สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าก่อครับ ตะกี้ตะกอนก็สิมีข่าเกษตรแดงใหญ่ปนน้ำแน่ครับข่าเกษตรแดงใหญ่ ครับ ตัวนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่แหละครับพี่น้องมันหักล้มมาวันนึงหัก หักก็เลยบ่ให้พี่ให้น้องเลยครับเอาไปปลูกมันก็ได้อยู่นะมันถึงบ่งามครับพี่น้อง เอาไปปลูกก็ได้อยู่มันบ่งามมันหักล้มมาหักมันสูงเลยครับสามเมตรพุ่นเนาะ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับว่าสิเป็นข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่ โทรมาเด้อครับเด้อโทรมาอยู่ไอ้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับอันนี้คือสวนพอแปลงครับพอแปลงบ้านหินลาดเรื่องบอกพิกัดบางคนอาจสิเรื่องพิกัดคือบ่บอกแน่ว่าซั่นว่าถ้าผู้เบิ่งสุดคลิปก็สิฮู้จักอยู่ดอกครับอันใดก็ได้บอกหมดทุกหม่องแหละครับ บ้านหินลาดตำบลหน้าเรื่องอำเภอหน้าเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับสวนพอสทแปลงครับพี่น้อง โทรมาโลด บ่รับสายตั้งแต่เรานอนหลับนั่นล่ะเพราะยังโทรทอแปลง <laughs> เรารับโทรศัพท์ดีดี <laughs> โอ้แล้วครับงามบ่พี่น้อง โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากๆครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามเด้อครับกันพี่น้องผู้ใดบ่ทันยังบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามให้นำแน่ ครับมีต้นศาสตร์มันเนี่ย <laughs> ช่องท่อบีหิน <laughs> ขอบคุณครับ